วันนี้ตื่นเต้นดีใจมากเลย เก็บความตื่นเต้นไม่อยู่นะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาปลูก หอม ขอหอมหน่อย เนี่ยไม่ต้องไปขอที่ไหนแล้วนะคะ สามารถปลูกเองได้นะคะ เดี๋ยวตามนานามาเลย นะคะ อันนี้ก็ มาบอกวิธีง่ายสุดง่ายแสน สุดๆที่เคยรู้มานะคะ เดี๋ยวตามพยาบาลนานามาดูกันเลยนะคะ นี่มาดูเลย อันนี้ก็คือ วันที่ 12 ของการปลูกต้นไม้ ไม่ใช่นะคะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอม
ปลูกเราเลยนะคะ อันนี้ก็วันที่ 12 ที่เราเริ่มปลูกนะคะ ก็มันสวยงามมากเลยหลังจากที่ได้รับน้ำฝนมา 2 วันนะคะ ต้นหอมโอเนียนของเราก็สวยเขียวขจีขึ้นมาทันที สูง ประมาณ 2-5 เซน 2-5 นิ้วเลยนะคะ ก็ออกทุกต้นที่เราปักเลยนะคะ ทุกหัวที่เราปัก ออกมาให้เราชื่นใจพร้อมกับสายฝนนะคะ อันนี้ก็มาดู วันที่ 5 ที่เราปลูกนะคะ ดูย้อนหลังนะคะ ดูความตื่นเต้นเราใจลดลงนะคะ นี่วันที่ 5 ก็ สูงประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ก็ ปลูกขึ้นให้ทุกหัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังดูไม่ ชื่นตาชื่นใจเท่าไรนัก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากบอกว่าเราปลูกได้ง่ายๆเองที่บ้านนะคะ แม้ในฤดูฝนนะคะ การปลูกก็ไม่ต้องกลบลึกนะคะ คือประมาณ 3/4 พอให้หัวโผล่มานะคะ ไม่ต้องกลบลึกไป นี่ก็เป็นผลงานที่เราเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ที่ปลูกในกระถางนะคะ ในกระถางใบน้อยๆ นึกอยาก ก็ซื้อกระถางมานะคะ ซื้อกระถางมา ก็พรวนดิน นะคะ เอาดินผสมปุ๋ยคอกนะคะ ผสมปุ๋ยคอก พรวนดินให้เข้ากันนะคะ พรวนดินให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ ทำการเอาน้ำรดเลยนะคะ เอาน้ำเทลงไปเลยให้ดินมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะเหมือนสายฝนนะคะ เป็นการที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินนะคะ Moisture of soil นะคะอันนี้ก็เตรียมดินมาแล้วนะคะแล้วก็มาถึงเตรียมหอมที่จะปักลงไปนะคะ หอมเราก็ง่ายมากเลยนะคะ รู้สึกคลิปจะสับสนกันเนาะ กับคำอธิบาย อันนี้หอมเราก็ เอาหอมมาจริงๆเลยนะคะเอามา จากที่เราซื้อมาเลยนะคะไม่ต้องแช่ไม่ต้องปาดไม่ต้องปอกนะคะปักลงดินไปเลย ปักตามใจท่านเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะคิดเยอะก็คิดไม่ออกนะคะปักง่ายๆด้วยความสุขใจ หลังจากปักเสร็จได้เรียบร้อยเราก็รดน้ำให้ความชุ่มชื้น กับต้นหอมที่เราปลูกนะคะเราก็จะได้หอมชื่นใจนะคะ หอมจริงๆเลยนะคะ ไข่แรกก็ไม่ยอมหอมของฉัน เริ่มแล้ว ไม่ต้องตัดไม่ต้องแช่อย่างที่บอกมา Don't cut or soak in water. The plant อยู่ก็โกรธขึ้นมาให้เราได้ชื่นใจได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ปักตรงดินไปเลย plant in the soil อันนี้ก็ไปก็มาอ้าวเพิ่งนึกได้ว่ามือจะเปื้อนนะคะก็ถุงพลาสติกมาครอบเลยนี่วันแรกที่เราทำกันนะคะ นึกได้ก็ทำเลย สุขใจกับ ลูกอิสานนานา channel อยากทำอะไรทำเลย ช้า ไม่ได้นะคะระยะห่างที่เราปลูกก็ตามเราต้องการนะคะตามที่เราต้องการ ขึ้นอยู่กับปริมาณกระถางของเราด้วยนะคะ ปลูกตามความสวยงาม อันนี้ก็ใช้ ขวด เพิ่งนึกได้นะคะก็ใช้ โอ้มันช่างสับสนเหลือเกิน Presentation by ลูกอิสานนา Channel. Thank you for your seeing. See you later. Next video.